รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ เห็นอนุสาวรีย์ย่าโมอยู่ทางด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ที่วันนี้เนี่ยเรามาที่นี่ก็เพราะว่าที่จังหวัดนี้นะคะเขาจะมีการจัดงานแสดงศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเลยทีเดียว โอ้โหแพรเนี่ยตื่นเต้นมากๆ เพราะเขาบอกว่ามีถึง สาม อำเภอด้วยกันนะ แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับแม่เมืองที่ชวนเรามาเที่ยวที่นี่นะคะ ว่ารายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณณัฐินีพรจันทรโนไทยหรือว่าพี่ต้นค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง แล้วก็ถือว่าเป็นแม่เมืองของที่นี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้นขาวันนี้เนี่ยเรามาที่นี่นะคะ เพราะว่าทราบมาว่าตอนนี้นะคะ โคราชแห่งนี้ก็มีการจัดงานแสดงศิลปะด้วย ตอนนี้ภาพรวมของจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้าค่ะ
ต้องบอกว่าจังหวัดนครราชสีมาก็มีผู้ป่วยโควิดอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงก็จำนวนผู้ป่วยก็ลดลงนะคะ ก็เราก็มีการมาตรการในการควบคุมตามที่สบคกำหนดในเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิดในจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในประชากรของจังหวัดที่มาเราก็เชิญชวนให้ว่าท่านก็ควรจะฉีดวัคซีนมานะคะ
ค่ะ อา
เพื่อจะมาท่องเที่ยวแต่ในสถานที่ท่องเที่ยวเราส่วนใหญ่จะเป็น โอเพนนะคะ มันก็จะมีการ distancing โดยโดยโดยธรรมชาติของการเดินชมอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะทราบมาว่าเป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เลยงานนี้นี่คืองานอะไรอะคะพี่ต้น
ต้องบอกว่าเป็นงานศิลปะ Thailand Biennale นะคะ ต้องบอกว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งในสามนะคะ
ค่ะ
เราจะมีสามจังหวัดที่ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้เป็นเมืองแห่งศิลปะก็จะมีกระบี่ นครราชสีมา แล้วก็เชียงรายนะคะ
อืม
งาน Thailand Biennale นะคะ ก็คือเป็นศิลปะนานาชาตินะคะ ก็จะมีศิลปินที่มาจากต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็คนไทยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินระดับชาติจากนานาชาติเนี่ยมา
ค่ะ
ยี่สิบห้า ประเทศ แล้วก็
โอ
ห้าสิบ้สาม คน ศิลปะก็จะกระจายอยู่ สาม อำเภอ เราจะเลือกสาม
อืม
อำเภอเป็นอำเภอที่ที่จัดงานนะคะ ก็คืออำเภอเมืองที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ในเขตอำเภอเมืองก็จะมีบริเวณอนุสาวรีย์คุณย่าโมอนุสรณ์สถาน
อืม
แล้วก็อาร์ตแกลเลอรี่นะคะ เดินต่อเนื่องกันเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่สวนน้ำบุ่งตาหลัว
อืม
ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มาก แล้วก็สวยมากในจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
ก็มีจุดที่แสดงศิลปะด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในสวนสัตว์นครราชสีมาก็จะมีจุดที่แสดง
อ๋อ
และอีกที่หนึ่งก็คือที่มหาวิทยาลัย ราชมงคลอีสานของนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
อันนี้คือในเขตอำเภอเมือง เชิญมาชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอพิมายนะคะ แล้วก็จะมีอำเภอปากช่องที่
ค่ะ
หอศิลป์พิมานทิพย์ ซึ่งในสามอำเภอที่จัดงาน Thailand Biennale เนี่ย ศิลปะจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้ไปให้ครบทั้งสามที่นะคะ
โอ้ ค่ะแต่เห็นบอกว่าพี่ต้นเองวันนี้ก็จะพาเราไปทำกิจกรรมพิเศษด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็กำลังจะชวนคุณแพรวพอดีว่าช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
อืม
ทาง นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น หกสิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
จะมาทำ ซี เอส อาร์ ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนบ้านหลักร้อยนะคะ
โอ
ในเขตอำเภอเมืองนะคะ
้
ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ให้ให้ไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็มีการทำห้องเรียน
โอเคค่ะ
ออนไลน์นะคะ ที่ที่จะได้ช่วยเหลือเด็กในสถานการณ์ในโควิดค่ะ แล้วก็จะมีการมอบของจำเป็นหรืออุปกรณ์ให้กับเด็กนักเรียน
อา
แล้วก็มีทุนการศึกษานะคะ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ด้วย
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ มาถึงที่นี่ทั้งทีแล้วเนี่ยเราต้องไปสักการะย่าโมกันก่อนค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคล แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันสองคนค่ะ ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่จะพาเราไปเที่ยวด้วยพี่ท็อปนั่นเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเนาะ
สวัสดี ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้งั้นเดี๋ยวเราทั้งสามคนไปสักการะย่าโมกันก่อนดีกว่า
ใช่เชิญต้องเชิญน้องแพรวไป
<laughs> เชิญครับ
ไหว้ย่าโมนะคะ
ได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ เอาละค่ะพี่ท็อปค่ะเมื่อสักครู่นี้เราไปสักการะแม่ย่าโมกันมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีอะคะ
มาถึงเมืองโคราช ก่อนจะเข้าเมืองต้องรอดซุ้มประตูชุมพลแห่งนี้นี่คือประตูเมืองโบราณนะครับที่เหลืออยู่ประตูเดียว
อ้อ ค่ะ
ซึ่งสร้างตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
โอ้โฮ
โปรดเกล้าให้สร้างเมืองนี้ โดยให้นายช่างฝรั่งเศสเป็นผู้ออกแบบเมืองนี้
ค่ะ อื
และประตูนี้คือประตูเดียวที่เหลืออยู่
ม
นอกนั้นก็จะเป็นประตูที่สร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
มาถึงแล้ว ผมจะพาน้องแพรวรอดเข้าเมืองโคราช
อา
จะได้อยู่โคราชตลอดไป
ดีค่ะ
มาโคราชต้องรอดท้องแมวก่อนนะครับ
อ้อ
แมวโคราชเนี่ย
ค่ะ
เป็นในสิบเจ็ดแมวมงคลตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
The Destination.
เมื่อเร็วๆนี้กรมการท่องเที่ยวมอบรางวัลสุดยอดชุมชนนักขายออนไลน์ The Next Normal ให้กับชุมชนท่องเที่ยวจำนวน สิบสาม รางวัล จากชุมชนท่องเที่ยวที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ส่งคลิปวิดีโอเข้าร่วมประกวด ในหัวข้อชุมชนชวนเที่ยวจำนวน ห้าสิบแปด ชุมชน โดยมีนายบุญเสริมขันแก้วรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยว ให้เกียรติมอบรางวัลการประกวด สุดยอดชุมชนนักขายออนไลน์ The Next Normal ซึ่งชุมชนท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หนองหิน Mulberry House ท่องเที่ยวชุมชนบ้านหนองหินจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้แนวคิดตลาดบ้านๆสวนบ้านๆเพื่อการท่องเที่ยวชุมชน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเพื่อสังคมเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ภายใต้แนวคิด เจ็ด กิจกรรมสุดฟิน ชวนมากินชวนมาเที่ยวเมืองเชียงแสน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ชุมชนท่องเที่ยวภูเขาทองจังหวัดนราธิวาส ภายใต้แนวคิด One Day Trip ล่องแก่งแลทอง ตะลุยถ้ำคลำทอง ส่องดูสัตว์ และรางวัลชมเชย สิบ รางวัล โดยกรมการท่องเที่ยวเล็งเห็นว่านอกเหนือจากชุมชนท่องเที่ยวจะได้รับรางวัลแล้วยังได้รับความรู้ด้านสื่อใหม่ๆการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆที่มีความจำเป็นในการทำตลาดออนไลน์ที่กรมการท่องเที่ยวได้จัดอบรมให้กับชุมชนท่องเที่ยวเพื่อให้ชุมชนท่องเที่ยวได้เรียนรู้และรู้จักการประชาสัมพันธ์สถานที่กิจกรรมท่องเที่ยวสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ New Normal เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนให้กับชุมชนท่องเที่ยวด้วยสื่อออนไลน์อีกด้วย
ทางกรมการท่องเที่ยวก็สนองตอบ นโยบายรัฐบาลนะที่จะต้องการให้มีการชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีการพัฒนาทั้งในด้านของสินค้าและบริการนะฮะเช่นแหล่งท่องเที่ยวทำยังไงให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสะอาดพัฒนาคนในชุมชนการเป็นเจ้าบ้านที่ดีพัฒนาเรื่องของการให้บริการแต่กิจกรรมนี้เป็นเรื่องของการขายครับมีของดีแล้วพัฒนาแล้วจะขายยังไงก็คิดว่าโครงการนี้ก็เข้าไปช่วยเติมเต็มนะฮะหลังจากที่เสร็จโครงการนี้แล้วเนี่ยนะฮะองค์ความรู้ที่ชุมชนได้เนี่ยน่าจะมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็น่าจะมีคนเข้าไปท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวชุมชนหากมีโอกาสอย่าลืมแวะไปเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวกันนะคะนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วยังเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนท่องเที่ยวได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของตนเองสร้างความภูมิใจและสร้างรายได้ให้ชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยตนเองค่ะ
The Destination.
เดี๋ยวพี่จะพาไปนั่งรถรางโดยเทศบาลนครนครราชสีมาก็จัดรถรางพาเที่ยวชมเมืองเลยไปดูงานศิลปะกันเชิญครับแม่ครับชมเมืองเก่า
โอ้ ดีเลยค่ะ
เล่างานศิลป์
อา
ถิ่นยะโมเราก็จะนั่งรถชมวิวชมบรรยากาศเมืองโคราช
ค่ะ อ่านี่เราก็นั่งรถรางกันมาประมาณครึ่งรอบได้
ครับ ใช่ครับก็คือถัดจากลานอนุสาวรีย์แม่ยะโมมาทางขวามือนิดเดียวนะครับตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นลานอนุสรณ์สถานและจุดไฮไลท์สำคัญที่เป็นจุดสัญลักษณ์ของเมืองที่อยากจะให้ท่านชมจุดแรกนี่คือ
ค่ะ
นี่คือสัญลักษณ์ดอกสาธร
อืม
ต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาคือต้นสาธร มีดอกสีขาว
อ๋อ ค่ะ
ท่านอาจารย์สราวุธดวงจำปาศิลปินแห่งชาติ
อืม
ท่านก็เลยได้ออกแบบประติมากรรมพิเศษเพื่อเมืองโคราชเป็นสัญลักษณ์ก็คือดอกสาธรแห่งนี้
ค่ะ อืม อ๋อนี่ก็
ต่อไปครับนี่คืออีกหนึ่งประติมากรรมที่ เราได้สร้างสรรค์ไว้ทั้งหมดนะครับโดยศิลปินชาวบราซิลชื่อแซนดราโดยแซนดรานั้นได้เชิญเด็กๆชาวโคราชมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน
ค่ะ ค่ะ อา
ให้เด็กๆได้
เหมือนอย่างที่พี่ต้นบอก
ให้เด็กๆได้เขียนภาพร่วมกันนะครับทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบภาพเป็นภาพที่เล่าเรื่องเมืองในอนาคตของเด็กที่เด็กคิดไว้
อ๋อ เป็นจินตนาการของเขาว่า
เมืองโคราชในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นำมาบันทึกลงไปในกระเบื้อง
อืม
แล้วกระเบื้องนี้ก็มาปูในพื้นลายของเซนด้านี่คือลายเซนด้าลายเซนด้าลายดอกไม้ลายดาวเนี่ยคือลายของเซนด้าสลับกับภาพของเด็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบภาพตลอดแนวนี้
โอ้โฮ
และเซนด้าอยากให้เป็นลานสำหรับคนโคราชมานั่งพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมครับร่ม
อา
ต้นไม้อีกสิบปีเจริญเติบโตออกมาสวยงามและตรงนี้ก็จะเป็นลานสำหรับคนเมือง
โอ้โฮ อันนี้คืออะไรอะคะพี่ท็อป
ครับ ครับอันนี้เป็นประติมากรรมดินเผาด่านเกวียน
อ๋อ นี่ดินเผาเหรอคะเนี่ย
หนึ่งในของดีเมืองโคราช
อ
ดินืด่านเกวียนแกะลายนูนต่ำขึ้นมาแล้วก็เป็นลวดลายของความเป็นอัตลักษณ์ของอีสานของเมืองโคราชทั้งหมด
ม อืม
เส้นลายของแม่น้ำใช่ไหมเขาเล่าให้ผมฟังนะเหมือนรำน้ำมูล
อา
นะรำน้ำมูลเส้นสีสันของความเป็นอีสานของผ้าทอเส้นสีสันของตาของแมว
ค่ะ อา แล้วอย่าง
แมว
อย่างทรงที่เป็นทรงแบบนี้คืออะไร
แล้วทรงนี้มองคล้ายๆอะไรครับถ้าดูหลายๆรูปมองคล้ายๆอะไร
เหมือนผีเสื้อ
ถูกต้องครับหนึ่งในคอนเซปต์ของเบเนเร่คือ
อ๋อจริงเหรอคะ
butterfly คือผีเสื้อื
อ ม
เส้นใยแห่งชีวิตเส้นใยแห่งสีสันทั้งหมดอยู่ในภาพนี้เพราะนั้นตรงนี้คือประติมากรรมที่ สุดยอดของความภาคภูมิใจของคนด่านเกวียน
งั้นเดี๋ยวต่อไปไปไหนกันต่อคะ
ไปไปต่อไปครับไปดูแมวไปดูแมว
ดูแมวโคราช มาค่ะ ตามมา นี่คือแมวโคราชที่เราจะมาชมกันใช่ไหมคะ
นี่ นี่ นี่คือผลงานประติมากรรมของ ศิลปินไทยนะครับที่ได้สร้างสรรค์ให้กับ
โห
Thailand Biennale ชุดนี้มาโคราชต้องรอดท้องแมวก่อนนะครับแม่
อืม อ๋อ ลอดประตูไปแล้ว นี่ลอดท้องแมวบ้าง ทำไมถึงต้องเป็นแมวด้วยอ่ะพี่ท็อป
ทำไมต้องแมวครับ แมวโคราชเนี่ย
ค่ะ
เป็นในสิบเจ็ดแมวมงคลตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อ๋อ
และพอสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยทรงพระราชทานนามว่าแมวโคราชตามถิ่นที่มันเกิดก็คือมันเกิดอยู่แถวอำเภอพิมายเยอะศิลปินก็เลยตั้งชื่อว่าแมวนางงามเพราะความงามของมัน
อืม อืม
นะควบคู่กับสถาปัตยกรรมรุ่นใหม่เป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะครับ
โอ้โฮ
แล้วกลางคืนก็จะมีไฟนะ
โอ้นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของงาน
ครับ
Thailand Biennale เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลากหลายพื้นที่เลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เราก็มาชมพื้นที่แบบใกล้ๆอนุสาวรีย์ย่าโมนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วงานนี้นี่คือจัดถึงเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะพี่ท็อป
ครับ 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 ก็ครับงาน Thailand Biennale จนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมชมศิลปะในเมืองโคราชในเมืองพิมายในเมืองปากช่องได้ตลอดนะครับหรือถ้ามาโคราชติดต่อที่บริเวณ บริเวณอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีได้เลย มีตู้ประชาสัมพันธ์เทศบาลอยู่และก็มีรถรางไว้บริการอยู่ทุกวัน่นะครับ
อ๋อ นี เยี่ยมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยค่ะที่พาพามาชมงานศิลปะนะคะแล้วก็พาเที่ยวในตัวเมืองโคราชด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ท็อปค่ะ
ครับผม ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
หลังจากที่เราไปเที่ยวชมงานศิลปะรอบเมืองมาแล้วนะคะพี่ท็อปก็แนะนำร้านอาหารค่ะที่มาโคราชเนี่ยต้องแวะมาชิมให้ได้เลยมาโคราชทั้งทีก็ต้องกินไก่ย่างส้มตำใช่ไหมคะนี่เลยไก่ย่างในเมืองส้มตำสดิ้งไปค่ะลุย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านไก่ย่างในเมืองส้มตำสดิ้งค่ะอยู่กับพี่แอนเจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นเมนูที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เนี่ย น่ากินทุกเมนูเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่แอนแนะนำหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเรามาร้านนี้เราต้องสั่งเมนูอะไรแต่แน่ๆเลยเพราะว่าต้องเป็นไก่ย่างแน่เลยใช่ไหมคะ
ไก่ย่าง ใช่แล้วค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างของร้านไก่ย่างในเมืองเนี่ยจะเป็นไก่ย่างสูตรของทางร้านเอง ทำเองขายเองย่างถ่านนะคะ
ค่ะ โอ
หมักด้วยส้มุนไพรสดนะคะ อ่า หนังกรอบ
อ่าเป็นไก่ย่างหนังกรอบ
เนื้อนุ่ม แห้ง แต่เนื้อยังนุ่ม หนังจะกรอบนะคะ
อืม แล้วเมื่อกี้ชื่อร้านมีคำว่าส้มตำสดิ้งด้วยส้มตำสดิ้งคืออะไรอะคะพี่แอน
ซึ่งเป็นตำรวมเครื่องหลายๆอย่างในจานเดียวกัน ครบจบในโคกเดียวตั้งแต่สมัยสิบสาม
อ๋อ นี่คือ
ปีที่แล้วนะคะก็คือจานนี้เลย
จานนี้เลย
จะมีเครื่องปรุงหลายๆอย่าง ก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่าง ก็มีหมูยอ มีหน่อไม้ มีผักดอง
ค่ะ
มีขนมจีน
อ
มีเส้นมะละกือ
ม
มีผักยอดอ่อนทานตะวันโรยด้วยปลากรอบนะคะ
อาโอ้โฮแล้วที่เหลือล่ะคะมีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ซึ่งเป็นเมนูขายดีนะคะ
อ๋อนี่ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
แล้วก็ น้ำตกคอหมูย่าง แล้วก็ผัดหมี่โคราชขาดไม่ได้ค่ะอาหารเมนู
ว้าว อาใช่แล้ว
ทุกร้านจะต้องมีนะคะ ผัดหมี่โคราช
ค่ะ
ทุกโต๊ะต้องสั่ง
คือเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้มากินผัดหมี่โคราชเหมือนมาไม่ถึงโคราชเนาะ
ลูกค้า ใช่แล้วประมาณนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วแบบนี้ร้านนี้นี่คือเปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างอะคะพี่แอน
อ๋อ เปิดบริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ
นี่โอ้โฮตอนนี้คืออยากชิมเมนูอาหารที่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะพี่แอนคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะที่มาช่วยแนะนำเมนูอาหารให้กับเราด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะ ขอบพระคุณน้องแพรวมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ น่ากินมากเลยค่ะ
<laughs>
โอ้โฮตอนนี้นะคะพออยากจะชิมเมนูที่พี่แอนบอกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์สักนิดหนึ่งก่อนนี่เดี๋ยวจะเริ่มจากเมนูไก่ย่างก่อนเลยเพราะว่าเป็นแบบ signature ของที่นี่นะคะ อา อานี่ค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมว่าหนังจะกรอบแล้วก็ข้างในจะนุ่มจริงหรือเปล่า อืม จะมีความหอมของกลิ่นสมุนไพรด้วยนะ แล้วก็เนื้อนุ่มจริงๆ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปชิมผัดหมี่โคราชบ้างดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่โคราชทั้งทีนะคะ ไม่ชิมเมนูนี้ไม่ได้ ลองชิม อืมกลิ่นหอมอ่ะ อืม รสชาติดีอร่อยมากค่ะ มันกลมกล่อม เหมาะมากๆ มาที่นี่ต้องมาชิมให้ได้นะคะ เราไปกันต่อที่เมนูส้มตำดีกว่า น่าจะแซ่บน่าดูเพราะว่าชื่อว่าส้มตำสดิ้งนะคะ อ่า นี่เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติจะแซ่บแค่ไหน อืม ส้มตำสดิ้งสุดยอดค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกเมนูเลย
หลักสูตรวปอเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทำอะไรตอบแทนสังคมด้วย อย่างเช่น ซี เอส อาร์ วันนี้เนี่ยการสร้างห้องเรียนห้องเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาเหมือนกัน
The destination. The destination.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหลักร้อยค่ะ ซึ่งก็กลับมาเจอกับพี่ต้นอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งท่านค่ะ ซึ่งเป็น guest ของเราในวันนี้ที่ชวนเรามาที่นี่นั่นก็คือพี่แจนนั่นเองค่ะพี่แจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรว
ต้องบอกว่าวันนี้ช่วงบ่ายคือเราจะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ การเกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอถามภาพรวมหน่อยว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นมีอะไรยังไงบ้างคะ
คือหลังจากที่พี่ต้นแนะนำน้องแพรวไปเที่ยวเมืองโคราชไปทานอาหารอร่อยมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะนักศึกษาวปอหกสี่ก็มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ให้กับโรงเรียนบ้านหลักร้อยนะคะ
นักศึกษาวปอรุ่น หกสิบสี่ เนี่ยก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะน่าจะดูแลในเรื่องของเด็กซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาตินะคะ แล้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นทริปแรกของวปอที่ออกมานะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ แล้วก็สาเหตุที่เลือกโรงเรียนนี้คือโรงเรียนนี้เป็นอยู่ในเขตเมือง อยู่ในอำเภอเมืองแต่ชานเมืองสักนิดนึง แล้วก็เด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะฐานะเศรษฐฐานะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางนักศึกษาวปอรุ่น หกสิบสี่ ก็เลยสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งพอเราสอบถามมาทางโรงเรียนว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ
ก็ตรงกับความต้องการของโรงเรียนพอดีนะคะ ว่าเขาต้องการห้องเรียนออนไลน์
อืม
หรือถ้าเราใช้คำก็คือห้อง Inspiration Room ของ
อ๋อ
ของโรงเรียน
นอกจากห้องเรียนออนไลน์ตรงนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ต้องบอกว่านอกเหนือจากที่เรามอบห้องเรียนออนไลน์นะคะ เรายังมีการปลูกต้นไม้นะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับในโรงเรียน แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบว่าโรงเรียนนี้เป็นเด็กที่ฐานะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยากจน เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวเด็กนักเรียนที่ที่ขาดแคลนนะคะ อีก ห้าสิบ ชุดนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน เราก็มอบหลายๆโรงเรียนนะคะ เราก็เชิญมาร่วม ห้าสิบทุนห้าสิบทุน
ให้ทุนห้าสิบทุนค่ะ
นะคะ มาจาก ห้า โรงเรียนค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงเรียนทั้งทีแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆนักเรียนกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการศึกษานั้นเปลี่ยนไปแบบไหนแล้วแล้วน้องๆเขาชอบรูปแบบวิธีการเรียนการสอนแบบไหนมากกว่ากันสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองคนเลยนะคะแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตังค่ะ
น้องตังอยู่ชั้นอะไรคะ
ปสี่ค่ะ
ปสี่โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านหลักร้อยค่ะ
อ่าเรียนที่นี่เลยใช่ไหมแล้วเราล่ะคะ
ชื่อเนยอยู่มสามอยู่โรงเรียนเทศบาลห้าค่ะ
อ่าวันนี้ก็เรียกว่ามาร่วมกิจกรรมที่นี่เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่เป็นโควิดอ่ะเราก็ต้องเรียนออนไลน์กันที่บ้านใช่ไหมคะระหว่างเรียนออนไลน์กับมาเรียนที่โรงเรียนชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะหนูก่อน
เรียนที่โรงเรียนค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ได้ความรู้มากกว่าค่ะ
ชอบการมาเรียนโรงเรียนมากกว่า
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะว่าอาจารย์สามารถเข้าถึงตัวนักเรียนได้เลย เวลาไม่เข้าใจอะไรอะค่ะ มันสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ลึกกว่าการเรียนออนไลน์อะ
แล้วอย่างนี้เวลากว่าที่เราจะเข้าไปในแต่ละวิชามันยากไหมคะ
ถามว่ายากไหมมันไม่ยากแต่มันอยู่ที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย
อ๋อคือถ้าแบบว่าเน็ตแบบมีความเสถียรดีเน็ตแรงก็จะเข้าถึงได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงพี่ก็ขอให้ทั้งสองคนนะตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่แจงค่ะตอนนี้เราก็อยู่ภายในพื้นที่ที่จัดกิจกรรมนะคะที่โรงเรียนบ้านหลักร้อยแห่งนี้แล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านด้วยเดี๋ยวให้พี่แจงช่วยแนะนำดีกว่า
ค่ะพี่แอนนะคะพี่แอนก็เป็นนักศึกษาวปอหกสิบสี่นะคะแล้วพี่แอนก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการทำสันทนาการแล้วก็ใน
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ที่บ้านหลักร้อยครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรามามอบทุนการศึกษานะคะ แล้วก็มามอบห้องเรียนออนไลน์ให้เด็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็เอาของมาแจกเขาด้วยเนาะ แต่เราก็แค่คิดว่าแค่แจกของ แค่มอบทุน มันน่าจะไม่พอไหม มันน่าจะ cheer up ให้เด็กๆเขาได้มีส่วนร่วมสนุกสนาน แล้วก็ในช่วงที่มีโควิดเนี่ย ทุกคนก็ประสบภาวะลำบากกันหมดเลยนะ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือเด็กๆเองซึ่งต้องเรียนออนไลน์ ก็เลยคุยกันว่างั้นเราใช้เพลงเป็นสื่อดีกว่า เพราะในเพลงมันมีเนื้อหาว่าวันดีๆอ่ะมันไม่ได้มีทุกวัน บางทีมันก็มีวันแย่ๆมาบ้างเหมือนกัน แต่ว่าให้เราทำใจเสียนะคะ แล้วเราถ้าเราสุขกับมันเนี่ยเราก็มีความสุขค่ะ เด็กๆก็จะมีส่วนร่วมในการร้องเพลงกับพวกเราค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือบิวอารมณ์เด็กๆ cheer up เด็กๆก่อนที่เราจะไปมอบทุนการศึกษามอบห้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยากให้เขารับทุนด้วยรอยยิ้มที่แววตาเขาค่ะ
อืม
คุณพี่แอน
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะพี่แจง
ค่ะพี่แอน
คุณครูสายนันทนาการ
ค่ะในนามโรงเรียนบ้านหลักร้อยต้องขอขอบพระคุณ คณะศึกษาจากวปอรุ่น หกสิบสี่ ที่มอบความสุขสนุกสนานให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหลักร้อยและนักเรียนที่รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
วันนี้ได้มาพบเด็กและก็ผู้ปกครองค่ะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการทำความรู้จักค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส นะครับมาทำ ซี เอส อาร์ ร่วมกับน้องๆนะครับ เพื่ออนาคตของน้องๆนะครับ
เห็นน้องๆแล้วเราเราก็เห็นเขามีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้น้องๆได้เรียนหนังสือกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์นะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เห็นว่าหลักสูตรวปอเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทำอะไรตอบแทนสังคมด้วย อย่างเช่น ซี เอส อาร์ วันนี้เนี่ยการสร้างห้องเรียนห้องเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเด็กต่างจังหวัดได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ดี เข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ ก็จะสามารถที่เรียนได้เท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่วปอเราต้องการแล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ และคิดว่าเราจะทำแบบนี้ในทุกๆจังหวัดที่ที่เราไปศึกษาดูงานนะคะ
ที่ที่เราไปค่ะ เราไปทุกภาคค่ะ ต้องบอกอย่างนั้น
และจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็อาจจะต้องติดตาม Destination เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะไปร่วมกันทำกิจกรรมกับวปอหกสี่ที่ไหนอีกบ้างค่ะ
ค่ะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทั้งพี่ต้น พี่แจน แล้วก็พี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination แล้วนะคะ เรามีของที่ระลึกประจำสัปดาห์มามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามของเราด้วยค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่างาน Thailand Biennale ที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้ จัดขึ้นถึง สาม อำเภอด้วยกัน มีอำเภออะไรบ้างคะ ถ้าหากว่าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งคำตอบมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง พร้อมบอกเหตุผลด้วยนะว่าชอบรายการของเราช่วงไหนเพราะอะไรค่ะ ใครตอบถูกนะคะ ก็รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับการมาเที่ยวที่เมืองโคราชของเราในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ชมงานศิลปะรอบเมืองนะคะ ไปกินอาหารอร่อยๆ แล้วก็มาทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ดีๆกับกลุ่มวปอด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากใครอยากจะตามรอยพอมาเนี่ยมาชมงานศิลปะที่นี่ก็มาได้เลยนะ เพราะว่าเขามีจัดไปยาวๆเลยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองค่ะ มีถึง สาม อำเภอด้วยกัน แนะนำว่าให้มาสัก สาม วัน สอง คืนแล้วกันค่ะ น่าจะเที่ยวได้ทั่วเลยนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครชมรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะออกไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมนะ ต้องใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The Destination.